ก็มาถ่ายสักหน่อยนะครับ ก็รีวิว จุดศูนย์ครับ ก็มารีวิวกันนะครับ ว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ อย่างแรกครับนี่ครับ มันก็อัพนี่เป็นทั้งลง อย่างก็ ทำในโซได้เพื่อความสวยครับนี่ คือก็ครับ เจ็ดมันก็คือแบบนี้ครับ นะแล้ววงเรียนสตอนนะครับ เชื่อมต่อสตอนบอกมาทำไมครับ ผมก็ไม่รู้ครับ นี่ก็แบบค้างคาวครับค้างคาวไม่ตกค้างคาว ดึงมา เท่เลยครับ นี่ แล้วก็จะมีของให้ดู มันก็คือเหมือนในคอมนั่นเอง มันก็คือสควิดนะครับสควิด รู้จักไหมครับสควิดก็คือดีครับ แล้วก็ มีเรือด้วยนะครับ แล้วก็วางคำยากนิดหนึ่งนี่ก็กดขวามันก็จะหันไปซ้ายกดซ้ายก็จะหันไปขวากดพร้อมมันก็ไปข้างหน้านะครับ ก็เป็นแบบนี้ ต่อไปทางด้านอะไร ต่อไปก็คือ อะไรอ่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่า item monster พอ Enderman name สงสัย อันนี้จะบ้า Spider Quest Quest สปา Quest Spider ครับก็เป็นแบบนี้ครับ Spider อะไรนะ Spider Pig ครับ แล้วผมมันจะมีซอมบี้เลยนะครับแต่หาค่อนข้างยากครับผมจะ หาจุด ในที่นะครับ ซอมบี้ก็อยู่นี่ครับ ก็มา มันก็ยาก แต่ถ้า คือ สเกล ขี่แมงมุม มันยากถ้า ผมก็